ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ตอน หลวงปู่สวงทะลุมิติเมืองบังบด เรื่องบางเรื่อง ก็ไม่สามารถอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ได้เลย นอกจากความศรัทธา หรืออาจจะแสดงความเห็นในเชิงไสยศาสตร์เท่านั้น สำหรับเรื่องราวที่ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย นำมาลงในคลิปนี้ เป็นเพียงคำเล่าต่อๆกันมา จึงขอให้ทุกท่านรับฟัง โดยใช้วิจารณญาณของตัวท่านเอง ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย เป็นเพียงสื่อกลางที่ต้องการเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวง จากหลายๆแหล่งที่มา จากหลากหลายมุมมอง เพื่อเป็นข้อมูลให้ทุกท่าน ได้นำไปพิจารณา เพราะว่าบางเรื่องบางราวของหลวงปู่สวง ก็เป็นเรื่องที่กล่าวขานต่อๆกันมา สำหรับในคลิปนี้ ทางช่องขอนำคำบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติหลวงปู่สวง ที่คุณบุญเลิศ เป็นผู้ติดตามรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่สวง ได้เล่าให้บุคคลท่านหนึ่งฟัง ถึงเรื่องราวของหลวงปู่สวงเอาไว้ คุณบุญเลิศได้เล่าว่า ในค่ำคืนวันหนึ่ง ที่คุณบุญเลิศอยู่เพียงลำพังสองคนกับหลวงปู่สวงที่กระท่อม ท่านได้เล่าให้คุณบุญเลิศฟังด้วยปากของหลวงปู่เองว่า หลวงปู่สวงท่านเป็นชาวเขมรแท้ๆ เกิดที่พนมกุเลน ซึ่งภูเขาลูกนี้เป็นต้นน้ำสายเดียวกันกับที่ไหลผ่านนครวัด ในตอนวัยเด็ก พ่อแม่ได้ใช้ให้ไปเฝ้าข้าวในนา ไปคอยไล่นกไม่ให้ลงมากินข้าวที่ออกรวง เพราะว่ากำลังจะใกล้เวลาที่จะเก็บเกี่ยว หลวงปู่สวงก็ไปเฝ้า ไม่ให้นกลงมากินข้าวในนาตามคำสั่งของพ่อแม่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่กำลังเฝ้าข้าวในนาอยู่นั้น หลวงปู่ก็เกิดอาการหิวข้าวขึ้นมา ทั้งที่เมื่อเช้าก็กินมาแล้ว จึงทำให้หลวงปู่คิดไปถึงนก ที่บินลงมากินข้าวในนา ว่าที่มันบินลงมากินข้าวในนานั้น คงเพราะว่ามันหิว เมื่อคิดได้แบบนี้ หลวงปู่จึงเลิกไล่นกอีกต่อไป และก็ปล่อยให้นกลงมาจิกกินข้าวได้ตามสบาย จนต้นข้าวล้มระเนระนาดไปหมด เมื่อพ่อแม่ของหลวงปู่สวงได้มาเห็นข้าวในนาเสียหาย ก็เกิดความโมโห จึงได้ทำการลงโทษเฆี่ยนตีเพื่อให้หลวงปู่หลาบจำ จะได้ไม่ทำอีก ต่อมาพี่ชายของหลวงปู่จะแต่งงาน ได้มีการจัดเตรียมข้าวปลาอาหารเอาไว้สำหรับเลี้ยงแขกเหรื่อที่มาร่วมแสดงความยินดี ได้ไปเอาปลามาขังเอาไว้ในครุ เอาหมูป่ามาขังเอาไว้ในคอกเพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับทำอาหารในวันพรุ่งนี้ เมื่อหลวงปู่สวงได้มาเห็นปลาและก็หมูป่าที่โดนขังเอาไว้ ก็เกิดความสงสารขึ้นมา ทันใดนั้นเอง ก็เกิดความคิดอย่างหนึ่งขึ้นมาในสมองทันที พอตกกลางคืน หลวงปู่สวงก็เริ่มทำตามแผนที่คิดเอาไว้ โดยแอบย่องเข้าไปในครัวที่พ่อแม่ขังปลาและหมูป่าเอาไว้ เมื่อเข้าไปถึงหลวงปู่ก็จัดการขนทั้งปลาแล้วก็หมูป่า ไปปล่อยจนไม่เหลือสักตัว พอรุ่งสาง คนที่จะมาช่วยทำอาหาร ก็ทยอยมาถึงที่บ้านหลวงปู่ และเข้าไปในครัวเพื่อจัดเตรียมอาหารไว้ ให้เสร็จก่อนที่แขกจะมาถึง แต่พอจะไปเอาปลามาเตรียมไว้ก่อน ก็ได้เจอเพียงครุเปล่า ปลาที่ขังเตรียมไว้เมื่อวานหายไปหมดเลย จึงรีบไปดูหมูป่าในคอก ก็ต้องตกตะลึงอีก เมื่อเจอแต่เพียงคอกว่างเปล่า เพื่อนบ้านที่มาช่วยงานจึงตะโกนเรียกพ่อแม่ของหลวงปู่ บอกว่าปลาและก็หมูป่าที่เตรียมไว้ หายไปหมดเลย เมื่อพ่อแม่หลวงปู่ได้ยินดังนั้น ก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือใคร จึงเรียกหาหลวงปู่สวงด้วยความโกรธมากที่หลวงปู่ก่อเรื่อง จนทำให้ไม่มีของทำอาหารเลี้ยงแขก ถึงกับทำให้พ่อเอ่ยปากไล่หลวงปู่ออกจากบ้าน ไม่ให้อยู่ในบ้านอีกต่อไป เมื่อหลวงปู่สวงโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านก็เสียใจ แล้วท่านก็เดินร้องไห้เข้าป่า ขึ้นเขาไปโดยที่ไม่มีจุดหมาย หลังจากนี้ ชีวิตของหลวงปู่สวงก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เมื่อหลวงปู่ได้ไปพบกับพวกบังบดโดยบังเอิญ คนพวกนั้นเอาตัวท่านไปเลี้ยงดู แล้วก็ให้หลวงปู่บวชเป็นเณร สอนสรรพวิชาทางยารักษาโรคให้ และพวกเขาก็ยังบอกกับหลวงปู่ว่า เมื่อหลวงปู่เรียนสำเร็จแล้ว ก็จะเกิดเป็นกุศล แก่คนเจ็บคนป่วยและคนใกล้จะตายอีกมากมาย ให้กลับออกไปช่วยคนเหล่านั้น ที่เขารอความช่วยเหลือจากหลวงปู่สวงอยู่ อีกทั้งยังย้ำกับหลวงปู่ว่า ใครจะป่วยมากแค่ไหน อาการหนักอย่างไร ถ้าพบกับหลวงปู่สวงแล้วเขาเหล่านั้นจะหายจากโรค หายจากความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน และจะไม่ตาย เรื่องนี้เป็นความจริง ที่หลายๆคนที่หายป่วยและก็รอดตายเพราะว่าหลวงปู่ช่วย มีตัวตนจริงๆ แล้วก็สามารถยืนยันได้ว่า เขาเหล่านั้นหายป่วยและก็รอดตายมาได้เพราะหลวงปู่สวง แม้ว่าคนป่วยไข้หมดทางรักษาแล้วก็ตาม หลวงปู่สวงก็ยังรักษาให้หายจากโรคร้ายได้ที่แม้แต่หมอยังบอกว่า หมดหนทางรักษา ได้อย่างน่าอัศจรรย์จนนับไม่ถ้วน เป็นความจริงที่ว่า หลวงปู่สวงได้ช่วยเหลือคนเอาไว้เป็นจำนวนมาก ตลอดระยะเวลาหลายปี ก่อนที่หลวงปู่จะละสังขาร จนเป็นที่รู้กันทั่วไป ผู้คนที่ต้องทุกข์ทรมานด้วยโรคร้าย ต่างก็พากันดิ้นรน ตามหาหลวงปู่สวง ไม่ว่าจะใกล้ไกลกันดารแค่ไหน ต่างก็ภาคเพียรค้นหา เมื่อเขาได้พบกับหลวงปู่สวงแล้ว เขาเหล่านั้นก็หายป่วย ไม่ตายเลยสักราย ตอนที่หลวงปู่สวงมีอายุครบที่จะบวชเป็นพระได้ ท่านก็ได้ย้อนกลับไปหาพวกบังบด ให้พวกเขาบวชให้ จะเห็นได้ว่า หลวงปู่สวงสามารถเข้าออกภพภูมิของพวกบังบดได้ทุกเมื่อที่ท่านต้องการ หรือเมื่อมีความจำเป็นจะต้องเข้าไป เมืองบังบดนั้นเชื่อกันว่า มีอยู่จริง อาศัยอยู่ในเมืองลับแล ซึ่งเป็นอีกภพภูมิหนึ่ง บางคนก็เชื่อว่าบังบดเป็นผี ที่เรียกกันว่าผีบังบด บางคนก็เชื่อว่า เป็นเทพจำพวกหนึ่ง ซึ่งชั้นภูมิของพวกเขาอยู่ใกล้ชิด กับชั้นภูมิของมนุษย์มากที่สุด เสมือนว่า บ้านเมืองของพวกเขาเป็นภพซ้อนภพอยู่ในโลกนี้เอง ถ้าหากว่าใคร ได้หลุดเข้าไปในภพของพวกบังบดเพียงไม่กี่วัน เมื่อกลับออกมา จะเห็นว่าเวลาในโลกมนุษย์ได้ผ่านไปแล้วหลายสิบปี คนที่มีอายุเท่ากัน ก็จะแก่เฒ่า คนแก่บางคนก็ตายไป เด็กก็กลายเป็นหนุ่มเป็นสาว แต่ในขณะที่ผู้ที่ออกมาจากเมืองลับแลของพวกบังบด กลับยังมีอายุเท่าเดิม อย่างไรก็ตาม เรื่องการเข้าออกหรือว่าการข้ามภพข้ามมิตินี้ เป็นเพียงความเชื่อ ที่มีมาอย่างยาวนาน แต่ยังไม่มีการพิสูจน์ ถ้าหากว่าความเชื่อนี้เป็นความจริง ประเด็นที่เป็นเรื่องไสยศาสตร์เกี่ยวกับการเข้าออกภพภูมิผีบังบดนี้เอง ที่จะพอเป็นเหตุผลอ้างอิงให้เชื่อว่า ทำไม หลวงปู่สวงถึงไม่แก่ หรือว่าแก่ช้ากว่าคนอื่น ในขณะที่คนอื่นแก่และตายไป อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ